ทำไมอะ ดูอะไร ทำไมดูรถอะไรอีกอะ ไหนแบบไหน ผมจะเอาอย่างนี้เลยอะ จัดให้กูไหมล่ะวันเนี้ยเดี๋ยวกูจัดให้เลย
โอ้มึงจะซื้อกูจริงปะเนี่ย
เนี่ยเป็นไงสมใจอยากไหมล่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
เออแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแหละแรงเหมือนกันเร็วเหมือนกันไปฟังไปไหม
One two three let's go ไปดิจับไปดิจับไปดิ งั้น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 ละแม่นแม่น
มึงจะไปแว้นที่ไหนก็ได้ แค่มึงมีกันแดด CC Queen พกไปติดตัวตลอดเลิศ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 